โอเคครับ สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเว็บ aw aw8 กันเหมือนเดิมทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราไปหาเกมเล่นซื้อฟรีสปินกันดีกว่านะทุกคนปั่นธรรมดาแม่งไม่เข้านะครับซื้อแม่งอย่างเดียวพอแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปหาเกมเล่นกันแล้วกันวันนี้ทุน ห้าพัน บาทไปครับผม โอเคมาอยู่หน้าเกมไปที่เรียบร้อยทุกคนนะครับก็ย้ำแม่งบ่อย Star Bounty ทุกคนเคยได้เยอะๆเราก็เล่นแม่งแต่เกมเดียวนี่แหละนะครับเดี๋ยววันนี้ผมซื้อในราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ รัวๆนะครับผมทุน ห้าพัน บาทนะ ช่วงนี้โดนหนักจริงๆทุกคนนะครับขอขอลงคลิปเสียบ่อยๆนะครับผม หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จัดไป นี่ครับ อาจจะเห็นคลิปเสียจากช่องผมเยอะนะครับช่วงนี้ก็ โดนหนักทุกคนนะครับใส่ทีเบาๆเบาๆไปเรื่อยๆแล้วกันนะรอปาฏิหาริย์ <laughs> ซึ่งแม่งไม่มีให้กูเลยช่วงนี้ อ่ะได้หกรอบอีกแล้วช่วงนี้มันแบบ ให้รอบน้อยมากเลย Star Bounty นะแต่ผมก็ยังเล่นแม่งอยู่ในเกมเดียว <laughs> ไม่รู้เป็นไรเนี่ย มันเป็นเกมที่ต้องแวะแทนในโบนันซ่าแล้ว โบนันซ่านี่เดี๋ยวนี้ไม่แวะแล้วว่ะ เหลืออีกสามรอบเนี่ยไม่มีหุ่นยนต์เลยเออมาหน่อย แต่ไม่ยิง คูณคูณอีกตัวโอเคสวยครับผมอืมสองพันครับทุกคน เอ้ยมาถึงให้มันเป็นอย่างนี้บ้างนะฮะไม่ใช่จะแดกกูอย่างเดียว สองพัน บาทครับผม แต่ได้แค่เปิดเดียวหรือเปล่าเนี่ยเหลือรอบสุดท้ายแล้วนะ ตัวเจผมได้อยู่ อ่ะรอบสุดท้ายไม่มีหุ่นยนต์ได้รอบเดียวจริงๆทุกคน กำไรก็ หกร้อย เจ็ดร้อยประมาณนี้นะครับใส่ต่อผมพันสามห้าสิบเหมือนเดิมไปครับ ซื้อมันราคาเดียวแหละเดี๋ยวดูดิมันจะแจกผมบ้างหรือเปล่า ค่อยรอจังหวะใส่แม่งหนักๆสักไม้อะไรอย่างนี้นะ ดูไปก่อนดูไปก่อนได้หกเจ็ดรอบ แปดรอบขออีกน้องเก้ารอบสิบรอบโอเครอบไปเยอะ สิบเอ็ดรอบว่ะ อืมสิบเอ็ดรอบทุกคนได้อยู่ รอบเยอะไม่สำคัญทุกคนสำคัญที่หุ่นยนต์มันจะยิงคูณหรือเปล่า <laughs> นะครับหุ่นยนต์มันต้องยิงคูณเหลือเก้ารอบเนี่ยไหลฟรีไปสองรอบ สามรอบ สามรอบแล้วไหลฟรี ไม่มีหุ่นยนต์ตีก็ฟรีนะ เพราะว่ามันจะได้คืนจากหุ่นยนต์อย่างเดียวเพราะมันยิงตัวคูณเว้ย ไอ้พวกเนี้ยมันได้แบบ ห้าบาทสิบบาทนะได้น้อย อ่ะเหลือห้ารอบคูณยังไม่ออกสักตัวหุ่นยนต์ยังไม่มาด้วยซ้ำนะ โอ้ยไหลฟรีหมดเลยปะเนี่ยสิบเอ็ดรอบถามจริง สิบเอ็ดรอบไหลฟรีหมดเลยเหรอ ไหลฟรีไปแล้วสิบรอบทุกคน ยิงดิยิงดิโอ้ยสามสองตัวปื๊บพันหนึ่งอยู่โอเคยังดีกว่าโดนหมดครับผม อย่างน้อยก็ได้คืนเก้าเก้าเก้าเฮ้ยเลขสวยว่ะรอบสุดท้าย อ่าหนึ่งศูนย์หกหกได้หุ่นยนต์อีกแต่ว่าไม่มีตัวเข้าทุกคน โอเคครับได้มาคืนมาพันหนึ่งขาดทุนไปสามร้อยกว่าบาทนะครับผม โอเคกดไปอีกทีครับผมซื้อไม่ราคาเดียวแหละรัวๆ ไม่ต้องคิดเยอะ นะฮะ มันจะให้เดี๋ยวมันก็ให้เองว่ะ หรือว่าเราไปแวะไวเวสโกกันบ้างไหม นะฮะถ้าอันนี้มันขยันขยอแล้วไม่ได้จริงๆก็เดี๋ยวไปไวเวสโกนะฮะ ไวเวสโกน่าจะดีกว่านี้อีก <laughs> แดกดีกว่านี้อีกไม่ใช่ ยิงไปยิงไปไม่มีคูณเลยแต่ได้ตัวเขียวเจ็ดร้อยสามสิบหก โอเคครับโอ้โหถ้ามีคูณนะถ้ามีคูณสักตัวแล้วทุกคน ได้เรื่อง อ่าหุ่นยนต์ออกอีกทีครับผม ยิงยิงไม่มีคูณเออคูณสองสองตัวพันหนึ่งครับทุกคน โอเคครับสองเปิดนี้โอเคอยู่แต่ว่ายังไม่คืนทุนเลยนะครับยังไม่กำไรยังไม่คืนทุน แต่หุ่นยนต์ออกอีกแล้วออกรัวครับผมอืมยิง ไม่มีคูณ ฟึบ อ่ะมีวายแต่ไม่ได้ไม่ได้เข้าครับผมรอบสุดท้าย รอบนี้ถือว่ายิงบ่อยดูดิไม่ตัวครับผมยิงคูณหน่อยลูกยิงคูณหน่อย คูณสองตัวหนึ่งโอเคครับพันสามห้าสิบเก้าบาทกำไรรอบนี้เก้าบาท สิบบาทอ่ะ กำไรรอบนี้สิบบาท ใส่ต่อดีครับรอไร เหลือค่อยรอจังหวะเอ้ยรอบนี้เหมือนจะดีว่ะมาถึงได้หกรอบเลยนะ แปดรอบ เก้ารอบสิบรอบสิบเอ็ดรอบ สิบสองสิบสามเฮ้ยเฮ้ยมาสวยว่ะ สิบสี่สิบห้ารอบอย่างเยอะเต็มแผงไปลูกสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเต็มแผงไปลูก ยี่สิบเต็มแผงไปลูกอีกสี่ช่อง ยี่สิบเอ็ด อีกสามช่อง โอเคเกือบเต็มแผงทุกคนวันนี้มันมาหรือเปล่า มารอบปฏิหารยี่สิบเอ็ดรอบเนี่ยดูดิหุ่นยนต์จะออกกี่รอบ รอบเยอะไม่สำคัญนะผมมาอีกแล้วหุ่นยนต์ยิงไปโหยิงทีเดียวเองฮะไม่เท่าไหร่ยี่สิบแปดบาท มาอีกตัวแต่ว่าไม่มีตัวเข้าครับทุกคน นะ เพิ่งออกไปหุ่นยนต์สองตัวอะนับก่อนได้หุ่นยนต์สองตัว รอบยี่สิบเอ็ดรอบได้หุ่นยนต์สองตัว ไม่มาเลยครับทุกคนดูดิมันไหลเยอะมากไหลฟรีแบบรัวๆอ่ะตัวที่สาม ยิงยิงไม่คูณเลยเอามีคูณสองอยู่ ร้อยแปดสิบแล้วไหลอยู่หุ่นยนต์ไม่ ไม่มาทุกคน สามตัวนะหุ่นยนต์ที่เราได้มาจากยี่สิบเอ็ดรอบ สามตัวละเหลืออีกสิบสองรอบครับทุกคน ไหลฟรีหมดเลยอ่ะดูดิ โอ้ไหลเก่งมากลูกเอ้ย ไหลเก่งช่วงนี้ โอ้ได้รอบเยอะมันไม่ได้อะไรจริงๆรอบเยอะ ยิงไม่คูณ เพิ่งได้สามตัวนะเหลือเก้ารอบแล้วอ่ะ หุ่นยนต์แค่สามตัวเอง ตัวที่สี่เมื่อไหร่จะมาครับเนี่ย ตัวที่สี่ไม่มาเลยฮะ โอ้ให้ตายเถอะเหลือห้ารอบแล้วตัวที่สี่หายไปไหนครับเนี่ย มีไม่เออตัวที่สี่ครับผมสวยอยู่ชึบชึบไม่คูณไม่คูณครับตัวที่สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท โอเคครับ มันน่าจะคูณให้สักหน่อยได้เก้าร้อยไม่คูณเลย ตัวที่สี่มาแล้วจะมีตัวที่ห้าไหมครับเนี่ย โอเคครับตัวที่ห้า ยิงไปทีทีเดียวเอง <laughs> แต่ก็ยังมีคูณนะทีเดียวเอง ตัวที่ห้าได้ห้าตัว หกมีไหม มีตัวที่หกไหมสุดท้าย ไม่มีตัวที่หกครับได้ห้าตัวในยี่สิบเอ็ดรอบ ขาดทุนด้วยซ้ำนะเดี๋ยวไม้นี้ผมใส่หนักหน่อยแล้วกัน ตอนนี้ผ่านแปดนาทีละใส่สักสามพันเลยไม้นี้ผมว่าต้องมาว่ะ มันต้องมา อย่าบอกนะว่าห้ารอบ นี่ไงห้ารอบ นี่ไงแม่งจริงด้วยห้ารอบโอ้โหถามจริงพอใส่ไม้หนักไม่ให้กูห้ารอบ โอ้ยดวง ดวงคนมันจะโดนแดกกันทุกคนอืม เหลืออีกสี่รอบหุ่นยนต์ไม่มี ชิปไม่มีหุ่นยนต์เลยเหลือสามรอบ โอ้ยหุ่นยนต์ไปไหนครับเนี่ย โอ้ยมาตัวเดียวยิงสองทีไม่มีคูณ โอ้ยซื้อตั้งสามพันทุกคน ใส่ผิดจังหวะไปครับเนี่ยยิงดีๆลูกยิงสามที โอเคมีคูณสองสองอันได้อยู่พันหกแต่ว่ากูซื้อมาสามพันในเวนเอ้ย โอ้ยแย่จัดทุกคนได้ห้ารอบไม่โคตรแย่เลย แม่งเอ้ยปั่นธรรมดาดิเผื่อเข้า ปั่นธรรมดาแล้วกันทุกคน เดี๋ยวผมจะซื้อราคาสามหกปั่นไปสามสี่ร้อยก่อน ปั่นไปปั่นไป จะเข้าไหม ได้อีกสองที ได้อยู่อ่ะได้อยู่ ไหลดีอยู่โอเคเก้าสิบบาท ฟรีสปินอีกสองตัว ไม่ได้ ได้ตัวเขียว ชึบ อืมตัวฟ้า มีวายไม่ได้แดก อ่ะได้อยู่ได้อยู่ยังไม่เหลือสามพันหกผมเอาสามพันหกเป๊ะๆเลย อ่ายี่สิบแปดบาท ตัวเค มีวายไม่ได้เงิน โอเคมันไม่ยอมเข้าฟรีสปินผมซื้อเลยนะทุกคน ตกไปแล้วสี่สิบแปดบาทซื้อสามพันหกมา หมดแล้วเนี่ยหมดอีกแล้วกูเนี่ย ช่วงนี้โดนรัวๆเนี่ยที่ไม่เห็นลงคลิปเพราะอย่างนี้แหละทุกคน มันไม่ใช่จังหวะของผม ห้ารอบอีกแล้วเหรอพอซื้อแพงได้ห้ารอบอีกแล้วอะ โคตรน้อยเลย ถ้าหุ่นยนต์ออกทั้งห้ารอบมันก็ดีแหละนะครับนี่รอบแรกก็มายิงไป ตัวเดียว อุ้ยพันหนึ่งร้อยเลยเหรอ ตัวผู้หญิงมันเต็มกราฟทุกคน โอ้โหไม่ไม่มีคูณ คูณสักสองก็ยังดีเมื่อกี้ ใส่มาลูกยิงไป คูณสามโอ้โหพอคูณสามได้แค่นี้ ตัวเอขออีกหุ่นยนต์อีก สามรอบสุดท้ายทุกคนเหลือได้มาพันห้าเองอะ รอบจะหมดแล้วหุ่นยนต์มาแต่ไม่มีตัวเข้าคูณสามด้วย โอ้ยสองรอบสุดท้ายรอบนี้ไม่มีหุ่นยนต์เลยมีครับผมมาอยู่ ฟื้นโอ้โหแม่งไม่คูณแม่งไม่คูณพันแปดอืม สุดท้ายอุ้ยหุ่นยนต์ออกบ่อยนะทุกคนแต่ว่า โดนครับบทมันจะโดนก็คือโดนนี่เอง ออกบ่อยจริงพันแปดสุดท้ายทุกคนหมดโตแล้ว ว่าจะซื้อราคาถูกๆกูใส่หมัดหนักตลอดเลยเนี่ย หกรอบ เพิ่มอีกโอ้โหได้หกรอบ กุมขมับเลยสุดท้ายทุกคนหมดคือหมด อ่ะ ยิงดีๆลูกสองสองสองสามตัวสี่ตัวอืมสองพันห้าฟื้น โอ้ย โล่งอกโหแม่งออกคูณสองสามตัวไม่ไม่คูณสามสักตัววะโลภ คืนมาสองพันห้าทุกคน ผมว่าผมพอดีกว่าไม้นี้พอแล้วนะครับ ยิงคูณหน่อยลูกไม่คูณเลยไม่คูณเลยผมสองพันเจ็ด มาอีกตัวแต่ไม่มีตัวเข้าโอ้แล้วยิง ตั้งสองทีมีคูณด้วย มาอีกตัวทุกคนรอบนี้ออกดีจังวะ ยิงไปคูณสาม คูณสองอุ้ยสุดกราฟสุดกราฟสี่พันหกเย็ดเข้มาว่ะ ฟื้นคืนทุนไปดิ เอามาห้าพันอย่างน้อยคืนวะ อ่ะตีว่าเป็นคืนแล้วกันนะได้มาสี่พันหกแล้วทุกคนเหลือสองรอบสุดท้ายหุ่นยนต์มาอีกครับทุกคน รอบนี้ออกอย่างดียิงสวยๆยิงคูณตลอดเลยว่ะสวยครับผมห้าพันห้ากำไรมาจนได้นิดหน่อยก็เอารอบสุดท้ายทุกคนมาลุ้นกันขอหุ่นยนต์อีกตัว วันนี้ออกรอบนี้ออกดีเว้ย รอบนี้หุ่นยนต์ออกดี โอ้ยฟื้นมาได้ปาฏิหาริย์ ซื้อพันแปดดันมาทุกคนโอเคอยู่พอแล้วดีกว่ามั้งทุกคนนะสิบสองนาทีแล้วคลิปช่วงนี้ยาวตลอดเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเอาทุนนี้ไปใส่คลิปหน้าเลยนะไว้เจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันครับผม see you.